อยากจะให้กำลังใจพี่ดิวอ่ะหนูจะพูดคำว่าอะไร
ก็อยากให้พี่ดิวทำต่อไปค่ะ เพื่อแบบน้องๆ แล้วก็คนในประเทศเหมือนเดิม
น่ารักมาก
ก็คือพี่ดิวตอนนี้ก็ทำดีอยู่แล้วก็อยากให้ทำต่อไป
ครับขอบคุณมากน่ารักมากนิดหน่อยครับครับ น้องออยน่ารักเห็นไหม คนเรานะทุกคนทำดีไปเถอะนะครับไม่ต้องกลัวว่าความดีเราจะสูญเปล่าทำให้มันเต็มที่นะครับสักวันหนึ่งคนจะเห็นความดีของเราแล้วคนจะรักเราเองเราไม่ต้องการเงินทองมากมายนะแฟนคลับแค่วันนี้มีคนรักเราอ่ะคนเดินเข้ามาแล้วบอกรักเราคิดถึงจังเลยน่ารักจังเลยติดตามอยู่นะ มันมากกว่าเงิน จำคำพี่ไว้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเจ้าของครีมไข่มุกนะซื้อครีมไข่มุกพี่ด้วยดิว
ไว้นะครับ
ขอบคุณครับหนูชื่ออะไร
มอนครับ
พนักงานมีกี่คนเรียงมาเลยค่ะลูก วันนี้ให้กำลังใจน้องๆ น้องๆมา สัมภาษณ์ก่อนชื่ออะไรครับ
มอสครับ
น้องมอส น้องมอสอยากให้กำลังใจอะไรพี่ดิว พูดให้กำลังใจพี่ดิวหน่อย
ผมก็ว่าจะ ขอให้พี่สู้ๆฮะกับทุกเรื่องในชีวิตฮะ
ครับ
แค่นั้นเลยฮะเพราะพี่เก่งอยู่แล้วฮะไม่ต้องการกำลังใจจากใครแล้วฮะ ผมอาจจะต้องการกำลังใจจากพี่ซะมากกว่าฮะณตอนนี้
ไม่พี่อยากให้มอสให้กำลังใจพี่บ้างนะ
<laughs>
กำลังใจครับขอบคุณครับ ชื่ออะไรครับ
ค่ะชื่อต้นหลิวค่ะ
ต้นหลิวรู้จักพี่ดิวไหม
<laughs> หนูก็เลยยังไม่รู้จัก
โอเคต้นหลิวถ้าสมมติไม่รู้จักกันอ่ะต้นหลิวจะเอามอบกำลังใจอะไรให้พี่ในวันนี้อยากบอกอะไรกับพี่ ให้มีพลังแบบสู้ต่อ
ก็ขอให้พี่มีแรงมีกำลังใจทุกอย่างในทุกวันในการใช้ชีวิตในการทำทุกอย่างเพื่อคนอื่นหรือเพื่อตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะ
ขอบคุณครับกำลังใจจากพี่เหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเนยค่ะ
เนยรู้จักพี่ไหม
เนยเห็นในเฟซบุ๊กค่ะ
เคยเห็นเนยพี่อยากให้เนยให้กำลังใจพี่หน่อยให้พี่มีแรงสู้
ก็อยากให้พี่ดิวสู้ๆค่ะแล้วก็แบบสิ่งที่พี่ดิวทำตอนนี้มันก็มันดีมากเลยค่ะสำหรับช่วยเหลือคนที่นู่นนี่นั่นเลยอยากให้พี่ดิวทำต่อไป
ขอบคุณครับกำลังใจจากพี่เหมือนกัน ขอบคุณครับ หนูชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องแบงค์ค่ะ น้องแบงค์
แบงค์รู้จักพี่ไหม
เคยเห็นผ่านๆในTikTok
แบงค์พี่ขอกำลังใจจากแบงค์หน่อยอยากให้พลังอะไรจากพี่ที่ไปช่วยเหลือคนต่อไป
ก็ที่ผ่านมาพี่ก็น่าจะทำที่สุดแล้วทำได้
น่ารักมากน้องแบงค์บอกว่าที่ผ่านมาพี่ดิวก็ทำดีที่สุดแล้ว ขอบคุณครับกำลังใจนะแบงค์สู้ๆ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเจครับ
น้องเจ น้องเจรู้จักพี่ไหม
ยังไม่เคยดูเลย
อาเจ เจ ถ้าสมมติเราไม่เคยรู้จักกันอ่ะ ถ้าวันเนี้ยพี่ท้อมากเลยอ่ะ ที่ไม่มีแรงหาเงินอ่ะ ให้กำลังใจพี่หน่อย
ก็ให้มีความสุขกับชีวิตมากแล้วก็อยู่กับคนดูต่อไปครับ
ครับ
ค่ะทำหน้าที่ต่อไป
น่ารักมากเจอายุเท่าไหร่
24
24อยากเป็นอะไรโตมา
ตอนนี้เยอะมากเลยครับ
เยอะมาก พี่ขอให้เจประสบความสำเร็จแล้วมีเงินมีทองรวยพันล้าน
ขอบคุณ
ให้ได้กำลังใจจากพี่นะเจขอบคุณค่ะอู้หลายคนด้วยชื่ออะไรครับ
เตยค่ะ
พี่เตยต้องรู้จักดิวแน่
รู้ค่ะ
โอเค พี่เตยขอกำลังใจจากพี่เตยหน่อย
ก็อันนี้คือในฐานะที่รู้จักคุณเจ เอ้ย
พี่ดิวโอเคครับ
ใช่ไหม
ขอกำลังใจหน่อย
ก็สิ่งที่คุณดิวทำอยู่ก็ดิวขอให้ทำต่อไป เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่ทำช่วยเหลือสังคม
ครับ ขอบคุณค่ะกำลังใจสู้ๆ <laughs> ชื่ออะไรครับ
ชื่อพิมพ์ค่ะ
น้องพิมพ์รู้จักพี่ไหม
เพิ่งเคยเห็นไลฟ์สดเมื่อกี้
โอเค พิมพ์วันนี้ขอกำลังใจหน่อย ให้พี่ได้มีแรงสู้ต่อ
ใช่ค่ะหนูว่าพี่ๆหนูได้ยินว่าพี่ไปช่วยน้ำท่วมหนูว่าสิ่งที่พี่ทำดีอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ขอให้พี่มีกำลังใจแล้วก็ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อย
ขอบคุณครับ
เป็นกำลังใจให้
พี่ก็ขอให้หนูประสบความสำเร็จทุกด้าน
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับพี่ชายสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเติ้ลฮะ
น้องเติ้ลครับเติ้ลอยากขอรู้จักพี่ดิวไหม
ก็เคยเห็นอยู่
เคยเห็นเติ้ลขอกำลังใจจากเติ้ลหน่อย
ได้
เราไม่ต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรครับ
น่ารักเป็นกำลังใจให้เติ้ลนะขอให้สู้ทุกอย่างแล้วก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
ขอบคุณ ขอบคุณครับ
ไม่ว่าชีวิตจะเจออะไรก็ขอให้มีกำลังใจแล้วก็รักตัวเองให้มาก
ครับ
สู้
ขอบคุณไหม
<laughs> ทุกคนวันนี้พี่ดิวก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลาย ๆ คนนะครับ น้องๆทุกคนเขาทำงานหยาดเหงื่อแรงกายที่เขาสู้ออกไปนะครับ ไม่สูญเปล่านะครับ ยังมีคนดีๆที่มองเห็นอยู่เช่นพี่ดิวนะครับ พี่ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนให้มีแรงสู้ต่อไป เขาเรียกว่าอะไรนะท้ออย่าถอยล้มแล้วต้องลุก ถ้ารู้ว่าเจ็บก็ต้องสู้ต่อไป ชีวิตเราไม่ได้เกิดมา10 ครั้ง เราเกิดมาชาตินี้ชาติเดียวลุยมันต่อไป ถึงแม้วันนี้เราจะเจอทางตันหรือหาทางไม่ออก ทุกทางออกย่อมมีทุกทางตันย่อมมีทางออกเสมอ รักนะครับ กดแชร์เลยครับบ๊ายบายบ๊ายบายขอบคุณครับขอบคุณครับมาจากองค์การไหนครับองค์กรไหน
เป็นพลังค่ะ
อ๋ออ๋อโอเค
เขาอยู่ตรงเคาน์เตอร์
อ๋ออ๋อพี่เขา
เป็นพนักงานอยู่
อ๋ออยากให้กำลังใจอะไรน้องดิวครับ วันนี้
วันนี้เห็นค่ะติดตามเพจไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยใช่ไหม
ใช่ครับไปช่วยเหลือน้ำท่วม
ใช่ของ
อ่ะ
ตื่นเต้น
เดี๋ยวพูดอะไรกับดิวอยากให้กำลังใจอะไรให้ดิวแบบมีแรงสู้ต่อ
ขอให้คุณดิวทำแบบตลอดไป หนูติดตามเพจตลอด
ครับ
ดูกินเหมือนกับช่วยเหลือผู้ยากไร้ อะไรแบบนี้ค่ะหนูเก่งคุณดิว ติดตามช่วยเหลือมาตลอดอยากให้คุณ
ตื่น
ช่วยเหลือแบบนี้ตลอดไปค่ะ
ขอบคุณครับขอให้มีกำลังใจในการสู้ชีวิตต่อไปนะครับแล้วก็วันนี้เราทำดีที่สุดแล้วพรุ่งนี้เราก็ทำให้มันดีกว่านะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวให้พี่กำลังใจนิดนึงจากพี่นะครับกำลังใจครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
สู้ๆถ่ายรูปกัน น่ารักมาก
หนึ่งสองสามค่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สู้ๆนะ ห้ามท้อถ้าท้อก็อย่าถอยโอเคไหม เป็นเหมือนพี่ดิวให้ได้สักวันหนึ่ง